สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะสำหรับนี้ก็มาลุยกันต่อนะครับ อัปเดตกันต่อนะครับกับนุนรุ่นหนุนดวงครับนะกับพระปิดตายกช่อฟ้าที่ระลึกนะครับนะครับหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกครับนะพระอาจารย์สุริยันพระอาจารย์ต้อมครับ วันนี้ครับมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับนะพิมพ์นะครับรุ่นนี้จะมีสองพิมพ์นะพิมพ์หนุมานกับพิมพ์ ปืนไขว้นะครับนะประธานฝ่ายคฤหัสถ์เป็นแม่ทัพภาคที่สองนะครับประธานฝ่ายสงฆ์เป็นหลวงปู่มหาศิลานะครับ เดี๋ยวนี้ครับเรามาเริ่มจากรายการแรกครับนะเดี๋ยว อี พี นี้จะต่อนะฮะจะแทรกให้นะครับจะแทรกโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาลุยกันเลยแล้วกันนะครับพี่ชายนะครับนี่ฮะ เริ่มจากรายการที่หนึ่งฮะรายการที่หนึ่งครับนี่ฮะ รายการที่หนึ่งครับเป็นรายการนี้ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่นะฮะตอกโค้ดโคตรเทพครับ รายการนี้ตะกรุดล้อมครับนะหกดอกนะครับและกำไลข้อมือหนึ่งดอกครับนะเนื้อองค์ดำใบลานครับผิวนะครับนะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังปัดทองนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันที่สามร้อย นะครับแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับนี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สองนะครับรายการที่สองเลขโค้ดเบอร์แปดแปดนะฮะ รายการที่สองเลขโค้ดเบอร์แปดแปดฮะ รายการนี้เป็นองค์แดงครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่สองเลขสวยเลยพี่นะเลขแปดแปดเลยนะครับรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับนี่ ต่อมารายการที่สี่ด้านหลังเป็นปืนไขว้ครับรายการที่สี่ด้านหลังเอ้ยรายการที่สามด้านหลังเป็นปืนไขว้ครับเลขโค้ดเบอร์สามศูนย์ฮะ เนี่ยฮะเนื้อเดียวกันนะพี่นะแต่รายการนี้เป็นอ่าคนละพิมพ์ฮะ นี่เอาไปคู่เลยนะผมว่าสวยเลยนะครับ นี่ฮะ เอาไปพี่ชายองค์นี้สามร้อยบาทแต่ถ้าให้พี่คู่กันนะเอาไปห้าร้อย นะครับถ้าให้พี่คู่กันเอาไปห้าร้อยครับเป็นรายการเดียวกันนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการ ที่สี่ครับ เนี่ย สี่สี่รายการนี้เป็นเนื้อดำครับ นี่ฮะ เนื้อดำใบลานครับนะเป็นลานพื้นผิวสายรุ้งฮะ นะฮะ ตะกรุดล้อมหกดอกครับกำไลข้อมือคู่หนึ่งฮะ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์สองห้าครับรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้ครับเนื้อผิวนะครับองค์ดำใบลานหนุมานเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์หกฮะ นี่ฮะองค์ดำใบลานมีโค้ดสองจุดนะฮะ และก็ตะกรุดล้อมแปดดอกนะกำไลข้อมืออุดโค้ดตรงสะดือฮะและก็แข้งอีกฮะ รายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับองค์นี้แบ่งปันให้พี่อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะฮะ องค์นี้แบ่งปันอยู่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกครับรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันพี่นะตะกรุดล้อมแปดนะฮะโค้ดสองนะครับฝังพลอยตรงกลางครับนะฮะกำไลมือแข้งแข้งแข้งด้วยฮะเลขโค้ดเบอร์สิบเก้าครับ รายการนี้ปืนไขว้ครับรายการที่หกนะครับ นี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หกนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่เจ็ดครับ นี่ฮะรายการที่เจ็ดเป็นเงินนะนี่ฮะเงินล้อมหกดอกนะครับแข้งเงินกำไรเงินครับอุดโค้ดสะดือฮะ เลขคนเบอร์สองแปดรวมกันด้วยนี่ฮะ โอ้โหหลังหนุมานสวยๆครับรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับ องค์นี้แบ่งปันให้พี่ครับเงินเต็มสูบฮะ นี่ สวยๆเลยนะครับรายการนี้ นะครับ องค์นี้เงินเต็มสูบนะครับเอาไปสี่ร้อยบาทเลยครับนะเงินเต็มสูบพี่เงินกำลังแพงนะเงินจะถึงแสนแล้วนะพี่ต้องโลหนึ่งนะ ต่อมาครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดรายการที่เป็นหลังปืนไขว้ครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์ครับรายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ นี่ฮะอันนี้เป็นคู่กันนะพี่นะแต่คนละพิมพ์นะสำหรับคู่นี้นะครับแจ้งได้นะครับนะผมให้ที่หกร้อยห้าสิบนะครับคู่นี้ให้ที่หกร้อยห้าสิบสวยมากนะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้าครับรายการที่เก้าองค์เขียวนะครับ เหนียวซับนะฮะ ล้อมหกดอกเงินหกดอกกำไรกำไรแล้วแข้งนะครับเงินนะฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามสามฮะ รายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบครับนี่ที่สิบองค์นี้เป็นดำใบลานเลยครับ นี่ฮะเนื้อดำใบลานโหดๆเลยครับเหลืออยู่องค์เดียวพี่หลังปืนควายเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าครับ รายการนี้ก็สี่ร้อยบาทครับเหลืออยู่หนึ่งองค์นะฮะถ้าพี่จับคู่องค์ไหนแจ้งได้ครับเดี๋ยวน้องพิเศษให้นะครับรายการนี้เป็นรายการที่สิบนะฮะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเนื้อก้นคกตะกรุดทองทิพย์สองดอกนะครับ นะครับติดจีวรเลขโค้ดเบอร์สองสามครับรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สองครับสิบสอง สิบสามนะครับเป็นเนื้อว่านปูเลือดนะครับ นี่ฮะ กำไลทองทิพย์นะครับสะดือทองทิพย์นะครับแข้งทองทิพย์ครับเป็นสองพิมพ์พี่ นะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์แปดกับเลขโค้ดเบอร์แปดสิบห้าครับ คู่นี้ครับนี่ฮะใครรับแจ้งได้พี่แยกองค์องค์ละสองร้อยห้าสิบ แยกองค์องค์ละสองร้อยห้าสิบใครรับคู่นี้ผมให้ที่สามร้อยห้าสิบครับ ใครรับคู่นี้ผมจัดโปรให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทได้หนึ่งคู่ครับนี่ฮะ ใครรับแจ้งได้นะครับนะเดี๋ยวผมเอาโปรสอดแทรกให้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปครับเป็นรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่กับสิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อก้นคกครับ แยกองค์นะครับนะเหมือนเมื่อคู่เลยตะกรุดทองทิพย์นะครับแข้งทองทิพย์นะสะดือนะครับเนื้อก้นคกนะครับสวยๆเลยนะครับเลข code number หมายเลขสิบสี่กับเลข code number หมายเลขสิบแปดครับ นะองค์เดียวครับแยกองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ให้พี่ยกคู่ผมให้สามร้อยห้าสิบฮะ ยกคู่ผมให้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเลือกได้เลยพี่ชายองค์ที่สิบสี่กับองค์ที่สิบห้า ต่อมาครับรายการที่สิบหกกับรายการที่สิบเจ็ดครับ สิบหกกับรายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อดำบาลานนะฮะเป็นเนื้อดำบาลานโรยพอยเสกครับกับเนื้อดำบาลานโรยพอยเสกในคุกจีวรทั้งคู่ฮะ นะฮะหลังหนุมานเลขโค้ดเบอร์หกเจ็ดหลังปืนควายเลขโค้ดเบอร์เจ็ดศูนย์ครับนี่ฮะเลือกได้เลยพี่นะถ้าองค์เดียวนะองค์ละสองร้อยบาทแต่พี่จับคู่สามร้อยพี่ถ้าพี่จับคู่ผมให้สามร้อยพี่นะเอาไปฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการนี้ครับเนื้อดำบาลานในกุตตะกรุดทองทิพย์นะครับแข้งอ่าแข้งทองทิพย์นะครับกำไรทองทิพย์นะอุดโค้ดนะครับนี่ครับ รายการนี้รายการที่สิบแปดนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเลขค้นเบอร์สามสิบหกรวมไปที่เก้าครับเหลือองค์เดียวพี่นะครับรายการนี้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบเก้า รายการที่เก้ารายการที่เดินตามไปลานคุกจีวรหลวงปู่ตะกรุดเงินแท้สองดอกเลขค้นเบอร์เก้าสิบเจ็ดฮะ เลขค้นเบอร์เก้าสิบเจ็ดรายการนี้จีวรเนี่ยที่พี่เลี่ยมกรอบนะ เลี่ยมกรอบห้าสิบบาทเอ้ยหกสิบบาทเท่านั้นพี่เลี่ยมกรอบหกสิบบาทที่พี่นี่นะพี่เลี่ยมเถอะนี่ องค์นี้จีวรแน่นๆเลยแนะนำฮะ องค์นี้ถือว่าสวยอีกหนึ่งองค์นะองค์นี้ขอสองห้า สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบเก้า ต่อมารายการที่ยี่สิบครับ รายการยี่สิบรายการนี้เป็นเนื้อว่านนะครับสบู่เลือดนะครับติดจีวรหลวงปู่โรยพลอยเสกนพเก้าเลขคนเบอร์เจ็ดสิบหกด้านหลังหนุมานฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาท รายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายรายการยี่สิบนะครับ นะครับนะพี่ๆบอกว่าจัดโปรห้าร้อยให้หน่อยอ่านี่วันนี้ผมจัดให้อีกหนึ่งชุดนะ วันนี้ผมจัดโปรห้าร้อยให้หนึ่งชุดครับนี่ เอาไปพี่รายการนี้ครับ นี่ครับ รายการนี้เป็นรายการที่เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับองค์นี้ยี่สิบเอ็ดสองร้อยบาทองค์นี้ ยี่สิบสองสองร้อยยี่สิบองค์นี้ยี่สิบสามสองร้อยห้าสิบบาททั้งหมดรวมรวมนี้เกือบเจ็ดร้อยครับคู่นี้ใครรับห้าร้อยบาท คู่นี้ใครรับห้าร้อยบาทครับรายการนี้กันยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามถ้ารับชุดนี้ห้าร้อยบาทพี่นะจุดนี้จัดให้อีกหนึ่งชุดครับนะใครไวใครได้นะพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการสุดท้ายครับรายการยี่สิบสี่รายการนี้ครับ เลขคนเบอร์หนึ่งสองเก้าครับรายการยี่สิบสี่นะครับตะกรุดทองทิพย์นะครับแข้งทองทิพย์อุดโคตนะฮะ นี่ฮะสวยๆพี่ชายและรวยพลอยเสกนพเก้าเลขคนเบอร์หนึ่งสองเก้าครับกับรายการนี้เนื้อเขียวโภคทรัพย์ครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันเลยพี่ นะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันพี่นะครับนี่ นะครับสำหรับวันนี้ครับมีแบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบสี่รายการชอบถูกใจรายการไหนแจ้งมาได้เลยสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ